ก็ตรวจสอบเรื่องของเบาะแสข้อมูลก็ใกล้ขึ้นอีกนิดนึงนะฮะคือก็ด้วยร่องรอยจากบาดแผลที่มีปรากฏเป็นหลักฐานตามภาพเนี่ยมันก็ทำให้สังเกตได้ชัดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเป็นเรื่องของของมีคม นะครับทีนี้ของมีคมเนี่ยใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับของมีคมก็เท่าที่ทราบก็คืออาจจะมีแรงงานต่างด้าวบ้างมีคนที่เขาทำธุรกิจแถวนี้ซึ่งต้องพกทั้งมีดกรีดยางก็มีหรือมีดที่ต้องพกประจำตัวก็มีนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เบาะแสเนี่ยมันต้องค่อยๆแกะไปเรื่อยๆซึ่งก็ใกล้เคียงความจริงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปเลยก็คือเรื่องของการป้องปราม ในป้องปรามเองทาง The Hope สงขลาเองเนี่ยก็ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวนะครับ ทำป้ายซึ่งเป็นป้ายป้องปรามการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็เป็นเรื่องของการติดป้ายหาตัวฆาตกรเนี่ยให้ค่าหัวให้เงินรางวัลในการนำจับเบาะแสเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยทยอยส่งกันเข้ามาในระดับหนึ่งแต่ว่า อย่างที่บอกความชัดเจนในเรื่องของคดีทารุณกรรมเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่จับต้องได้อย่างชัดเราก็ไม่เพิกเฉยจะทำแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือหมาที่อยู่ไม่ไกลออกไปจากจุดที่สุนัขตัวแรกลูกสุนัขตัวแรกตายเนี่ย ก็จะเป็นหมาท้องซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการที่ไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่น่าสงสัยอีกจุดหนึ่ง วันนี้เราก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับเท่ากับมีหมาเนี่ย 3-4 แม่พร้อมลูกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นในก่อนหน้าแล้ววันนี้เองทาง The Hope สงขลาเนี่ยก็ได้ ช่วยเหลืออุปการะออกมาทั้งหมดคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้หมาณวันนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีหมาอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะยั่งยืนระยะยาวเนี่ยมันต้องอาศัยทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับหน่วยงานรัฐเองปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้เพราะนี่มันเป็นเรื่องของทารุณกรรมเรื่องของอาญาแผ่นดินนะฮะ ภาพหลักฐานปรากฏชัดว่าหมาเนี่ยถูกฆ่าและมีการคว้านท้องเอาเครื่องในออกไปเป็นการใช้ของมีคมเนี่ยจะบอกว่าหมาตายเองตามธรรมชาติแล้วไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าเพิกเฉยซึ่งก็มีความผิดในส่วนของหน่วยงานรัฐนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็ อยากให้ทุกส่วนที่มีข้อเกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ย ทุ่มเทและจริงจังกับคดีเหล่านี้มากกว่านี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยจากที่ทำคดีมาเยอะๆนะฮะ จุดเริ่มต้นของฆาตกรเนี่ย มันไม่ได้เกิดแก่สัตว์เล็กๆตัวเล็กตัวน้อยนี่เท่านั้นนะครับมันเป็นขั้นตอนของการที่จะ เริ่มไปยังสัตว์ที่โตขึ้นหรือไปถึงคนนะฮะ หลายปีก่อนฆาตกรที่ฆ่าแมว 8-90 ศพนั่นน่ะก็เริ่มจากอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ฝากให้ไม่เพิกเฉยกับเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ช่วยกันดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องตามข้อกฎหมายและก็เมตตาธรรม
วิวสวยหนึ่ง
อืม ถ่ายอะไร
ไป
<laughs>
มาทำ
อ๋อพอดีว่าเรานู่นจะไปอยู่ไกลนู่นแถวนั้นค่ะ
แต่ว่าไอ้หนำตรงนี้คือ
เป็นหนำและหนำที่เขาโค่นป่ายางไปแล้วแล้วก็
ไม่ได้ทำประโยชน์
ไม่ได้ทำแล้วแต่ก่อนเห็นว่าเป็นพม่าอยู่ พม่ามากินี่โดนฝนเมื่อวานมั้ง ก่อนหน้านั้นมันยังเป็นนั้นอยู่เลยเป็นผง
แต่มันไม่มีรอยฆ่าตรงนี้ถูกไหม
ไม่มีค่ะ
แม่หมาตัวสีดำ
ดำสองดำเลยค่ะดำวันแรกวันที่20ที่ทำคลิปว่าหมาอยู่
ไม่สีอะไรผมไม่รู้
สีดำค่ะ แล้วตัวที่สองเอามาวางไว้ก็เป็นสีดำอีก
เดี๋ยวนะแม่
คือเราก็ออกวันที่23แล้วก็
เมาออกแล้วก็จับได้
จับได้หมาทุกตัวจับได้หมดแล้วก็
ทุกคนเลย ถ้างั้นบางที อ่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนที่กรีดยาง 100% หรือก็ได้นะบางทีอาจจะคือในพื้นที่ที่มันเป็นแหล่งอย่างเงี้ยครับแหล่งหลัก
ไม่มี
มีคนเอาหมามาไว้ตรงนี้
ลื่นอ่ะ
ไอ้ตรงป้ายที่ไปติดที่วัดน่ะพี่อ้อย
ค่ะ
ไอ้ที่แคมป์คนงานที่น้อง
มันอยู่ตรงหลังวัดไง
ลูกมันอยู่
มันก็เก่งนะพาเรามาอยู่ถึงบ้านเราไปเจอ ที่รูปที่พี่ส่งให้อ่ะเขานั่งในโพรงนั้นเลย
เพราะว่าลูกมันเข้าออกง่าย
แล้วก็เนี่ยให้แต่ตัวซากก็ไม่มี แต่แม่มีน้ำนม
คือวันนั้นเทศบาลให้ความร่วมมือ
ไม่ค่ะแม่ออกไงเราต้องรู้ก่อนว่าลูกเขาไม่มีแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีลูกแล้ว
มีหมาอยู่
ไม่มีแล้วค่ะเอาออกหมดละ
ส่วนไอ้น้องผู้ชายที่กรีด
ได้ยินนั้นก็คือหมาโซนนู้น
แปลว่าหลังจากที่เอาหมาออกก็ยังไม่กล้าที่จะทำพฤติกรรมถูกไหมฮะณวัน
10 กว่าตัว ลูกสองคอกละ ลูกหายหมด
คือตรงจุด
ใช่อยู่ผู้ชายเป็นสองคอกแล้วก็ปรากฏว่ามีลูก6 ตัวเนี่ยสีดำกับสีน้ำตาลลูกเกี้ยง แล้วก็ส่วน
มาเอา ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเราออกหมด
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องให้ข้อมูลกับประชาชน แต่ว่าเรื่องการตรวจสอบป้องปรามเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเข้าไปที่วัดต่อ
จิน
ครับ
รอพี่ก่อน
ได้ระวังด้วย
ผม
ครับ
กลับไป โอเคได้
ดาไปไหนแล้วดาหาย ไม่กล้าไปทางนั้น กลัวตรงไหนนะ
ไอ้ในนี้มันมีไอ้เหลือมไหมครับพี่อีท พี่อีทครับ